สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ในเมืองอุดรธานีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับที่ถ่ายจาก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาของจังหวัดอุดรธานีนะครับ อยู่ชั้น 4 นะครับ ห้าง เซ็นทรัลพลาซานะครับ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซา อุดรธานีนะครับ มองไปก็จะเห็น รถนะครับจอดอยู่บริเวณ ห้าง เซ็นทรัลพลาซานี่นะครับ หรือว่าศูนย์การค้า เซ็นทรัลพลาซาอุดรธานีนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกด้วยนะครับ ก็รอดูนะครับ รอเข้าไปในห้างนะครับ ไปเที่ยวห้างกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็ดูบรรยากาศของ บริเวณไปก่อนนะครับ บริเวณ เซ็นทรัลพลาซานะครับเราก็จะเห็นตึกนะครับ เห็นตึก ที่ เมืองอุดรธานีนะครับ ก็จะมี มองเห็นแถวยูดีทาวน์นะครับ เป็นแหล่งช้อปปิ้งของ เมืองอุดรธานีนะครับ ก็จะมี อพาร์ตเมนต์โรงพยาบาลต่างๆนะครับ ที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ชมบรรยากาศของ มุมสูงนะครับของเมืองอุดรธานีนะครับ ถ่ายจาก ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซานะครับ อาคารจอดรถชั้น 4 นะครับ และสักหน่อยเราก็จะ เข้าไปในห้างนะครับ เข้าไปในห้างไปชมบรรยากาศภายในห้างเซ็นทรัล นะครับ ภายในศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซานะครับ ของ จังหวัดอุดรธานีนะครับ สำหรับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2552 นะครับ คือเปิดดำเนินการปีพ.ศ. 2552 นู่นนะครับ เป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ในเมืองอุดรธานีนะครับ แล้วก็จะรอเข้าไปในห้างนะครับ ภายในศูนย์การค้าก็จะมี ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน นะครับ มี ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆนะครับ มีโรงภาพยนตร์นะครับ มีลานโบว์ลิ่ง มีร้านอาหารและเครื่องดื่ม มีร้านค้าปลีกกว่า 400 ร้านนะครับ ภายในนะครับ เราก็ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมี รถยนต์ วิ่งไปวิ่งมานั่นนะครับ มีฝนด้วยนะครับ บริเวณด้านข้างของ ศูนย์การค้านะครับคนก็เริ่มมานะครับเริ่มมานะครับ เริ่มเข้าห้างนะครับเริ่มมาทำงานนะครับเริ่มมาช้อปปิ้งนะครับ แล้วก็ชมนะครับนี่ครับ ชั้นจอดรถนะครับอาคารจอดรถชั้น 4 นะครับเริ่มจะมี รถยนต์เข้ามาจอดเยอะนะครับเยอะขึ้นนะครับ อาคารจอดรถชั้น 4 ห้างเซ็นทรัลพลาซ่านะครับหรือว่าศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ เราก็เข้ามาในตัวห้างนะครับเข้ามาในตัวห้างนะครับเข้ามาจากชั้น 4 นะครับ ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าของ จังหวัดอุดรธานีนะครับ คนก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ ปัจจุบันนะครับปัจจุบันการมาช้อปปิ้ง การมาห้างของคนทั่วๆไปนะครับเป็นยุค New Normal นะครับ ถ้าไม่จำเป็นคนก็จะไม่ค่อยมาเดินห้างกันนะครับ ก็จะซื้อของจับจ่ายใช้สอง เป็นแบบ Delivery นะครับ จับจ่ายใช้สอยตามโทรศัพท์มือถือนะครับตามโทรศัพท์มือถือ นะครับ อยากได้อะไรก็กดหาจากโทรศัพท์ก่อนนะครับ ไม่ค่อยจะมาเดินห้างเท่าไหร่นะครับ ปกตินะครับ ห้างเซ็นทรัลนะครับคนก็จะเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับคนก็จะเยอะแยะนะครับ ยุค New Normal ก็จะเป็นบางๆตาลงไปซาซาลงไปเยอะเลยนะครับเพราะว่าคนก็ จับจ่ายใช้สอยแม้แต่อาหารการกินก็ ซื้อจากในโทรศัพท์นั่นแหละครับ Delivery นะครับส่งถึงที่ไม่ต้องออกมานะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ชมบรรยากาศไปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ